เคยมาในสมัยรัชกาลที่เก้าท่านทรงท่านสิ้นนะนะเคยมาครั้งนั้น แต่ อันนี้ครั้งที่สองรอบใหม่อีกอ่าใช่ มันมันมีคำเยอะมากเลยที่จะบอกกับพระองค์ท่าน แต่ว่าอยากบอกพระองค์ท่านว่าสิ่งที่พระองค์ท่านทำไว้อะดีแล้วแล้วก็ดีที่สุด แล้วก็บอกพระองค์ท่านไม่ต้องเป็นห่วง ให้ทรงเสด็จขึ้นสู่สวรรคาลัยแบบแบบสบายสบายเลยไม่ต้องเป็นห่วงลูกหลานที่อยู่ข้างหลัง เพราะว่ามันคือเขามีหน่วยงานที่ support พวกเราแบบทุกวันทุกครั้งทุกเดือนทุกปีเลย คือมันไม่มันไม่มีทางจะที่จะล่มสลายเลย ชอบชอบงานพระราชกรณีคือ ชอบชอบที่พระองค์ท่านน่ะ ไม่ทิ้งคนชาวเขา ไม่ทิ้งคนดอย เวลาพระองค์ท่านเสด็จที่จังที่จังหวัดน่าน นานมากแล้วจำไม่ได้แล้วว่าพศไหน ท่านจะทรงตรัสไว้ว่าห้ามอย่าทิ้งพวกเขานะ อย่างเงี้ย พอใจมากเลย ดีใจมาก พระองค์ท่านไม่ลืมคนชาวเขาเขาบอกว่า แกบอกว่า อ่าชาวเขาเนี่ย เขาก็เป็นคนเหมือนเรา อย่าได้ดูถูกเขา พระองค์ท่านเคยตรัสอย่างนี้ จำได้ทุกคำเลย ที่พระองค์ท่านตรัสหน้าทีวีนะ